นี้ เราจะทดสอบนะครับ ทรายนะครับนี่เป็นกองทรายนะครับ isuzu v-cross สองพันสิบเจ็ด นะครับ เดินมาแล้วนะครับ นี้ ดินทรายนะครับ ไหลเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ใส่โฟนครับ อันนี้ฟรีแล้วนะครับฟรีแล้วนะครับ กันชนหน้าครับกันชนหน้าหนักเล็กน้อย ยางหลัง ฟรีแล้วครับ ขึ้นไม่ได้นะครับตัวนี้ ฟรีหนักมากนะครับ ดอกยางไม่มีแล้วนะครับ เออ เอาเลยใส่ให้ใส่ให้ ใส่ให้แล้วจ้า เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลย ไม่มีดิฟล็อกนะครับตัวนี้ อ๋อเรียบร้อยนะครับ ขึ้นได้แล้วฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นติดร่องนะครับ เรียบร้อยขึ้นได้สบายนะครับ ล้อหลังนะครับล้อหลัง ไม่มีดิฟล็อกก็ขึ้นได้นะครับ สบายสบาย v-cross สองพันสิบเจ็ด นะครับ ยางหลัง ลมหกสิบยางหน้าสี่สิบห้า ครับขนทราย ครับขนทรายนะครับไปที่ โรงเรียนบ้านขุนไม่รวมครับสร้างบ้านพระครู v-cross สองพันสิบเจ็ด นะครับแคปครับ มาดูกันว่าจะใส่ได้ กี่คิวนะครับ v-cross สองพันสิบเจ็ดบรรทุกทราย ตันกว่านะครับ
ห้าตันด้วยครับโฆษณาห้าตัน
หนึ่งตันกว่าครับ ใส่ตรงเตงแปดนิ้วนะครับ ก็ยุบลงพอสมควร หนทางที่จะขึ้นไปนะครับ เป็นดินทรายนะครับ ตอนนี้นะครับ v-cross สองพันสิบเจ็ด นะครับมาทุกทรายตันกว่านะครับ จะขึ้นจากบ่อทรายได้หรือไม่ เรามาดูกันนะครับ มาแล้วครับ เนินแรกนะครับ โลนะครับโลหนัก ไม่มีดิฟล็อกนะครับ มาเรื่อยๆครับขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นได้สบายครับ นะครับขึ้นเนินมาเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ ตันกว่าครับตันกว่าหน้ายกครับเนินอันตรายแล้วครับตอนนี้ ทางต่างระดับมากนะครับ ซ้ายและขวานะครับ มีร่องลึกนะครับ เห็นดูนะครับ ขึ้นมาได้หรือไม่ เอาละครับตอนนี้ หยอดลงเนินนะครับ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายโอเค ครับไปแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วครับ กันชนขูดนะครับ มีขูดนะครับ สบายสบายนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ โอ้โหนิ่มๆนะครับนิ่มๆ กันชนขูดเล็กน้อย นะครับตอนนี้ ขึ้น เนินนะครับโค้งหักศอกนะครับ หักขวานะครับ มาดูกันนะครับ v-cross สองพันสิบเจ็ดบรรทุกทรายตันกว่านะครับ ทางนะครับสุดโหด แต่แห้งอยู่นะครับแห้งดี นะครับโลหนักขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นล่องมาแล้วนะครับ ไต่เรื่อยๆนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับเนินชันมากนะครับ โลหนึ่งนะครับ ขึ้นมาแล้ว เร่งมาแล้วครับ ขึ้นเรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ โลหนึ่งนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว สบายๆนะครับนิ่มๆนะครับ นิ่มๆครับนิ่มๆ ผ่านนะครับ โค้งหักศอกผ่านมาแล้วนะครับ แรงเหลือๆครับ isuzu v-cross สองพันสิบเจ็ด